สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการปรับเงินเบี้ยยังชีพของกลุ่มผู้สูงอายุมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะณเวลานี้เนี่ยทางสสของพรรคก้าวไกลก็กำลังมีความพยายามที่จะจี้รัฐบาลให้ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสูงสุดต้องได้รับ สามพัน บาท เนื่องจากว่าเบี้ยผู้สูงอายุที่ได้รับอยู่เดิมในปัจจุบันนี้นั่นก็คือ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ถ้าหากเรานำมาหารเฉลี่ยแล้วจะตกอยู่ที่วันละ ยี่สิบ บาท มันไม่พอกินนั่นเองนะคะ ซึ่งสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันข้าวของก็แพงมากยิ่งขึ้นดังนั้นทางคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรก็เลยมีการจัดสัมมนาเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการผู้สูงอายุสู่อนาคตที่ยั่งยืนณอาคารโรงพยาบาลและศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ โดยทางด้านนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการระบุว่าสวัสดิการผู้สูงอายุในไทยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมา สิบสาม ปีแล้ว โดยปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นแบบขั้นบันไดนั่นก็คืออายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ หกร้อย บาท ถ้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีก็จะได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท ถ้า แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็ได้รับเบี้ยยังชีพที่ เก้าร้อย บาท และผู้สูงอายุที่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบันนั่นเองนะคะ นั่นก็คือปัจจุบันเนี่ยสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุไม่ควรจะอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือน หรือว่าถ้าหารเฉลี่ยออกมาก็คือ ยี่สิบ บาทต่อวัน หรือกินไข่ต้มวันละมื้อ โดยก่อนหน้านี้ทุกพรรคการเมืองก็มีการเห็นด้วยกันหมดว่าเบี้ยผู้สูงอายุควรจะอยู่ที่ สามพัน บาทแต่ณเวลานี้แทบไม่เห็นว่ารัฐบาลหรือพรรคการเมืองจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อ เห็นเพียงแค่คณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่เคลื่อนไหวเพื่อผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเมื่อมาพิจารณาตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วก็พบว่าระบบคุ้มครองความยากจนผู้สูงอายุไม่ได้เป็นภาระงบประมาณ แต่เป็นการลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยงสังคมจากวิกฤตความยากจนของผู้สูงวัยแล้วก็กระตุ้นรายจ่ายครัวเรือนด้วย เพราะฉะนั้นทางคณะกรรมการจึงพิจารณาการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุใหม่นั่นก็คือ ในปีงบประมาณปี สองห้าหกแปด จ่ายบำนาญผู้สูงอายุอยู่ที่จำนวน หนึ่งพัน บาท ถ้าหากเป็นปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ก็จะสามารถจ่ายบำนาญผู้สูงอายุอยู่ที่จำนวน สองพัน บาทและสำหรับในปีงบประมาณพศ สอง ห้าเจ็ดศูนย์ ก็จะมีการจ่ายบำนาญผู้สูงอายุอยู่ที่จำนวน สามพัน บาทนั่นเองนะคะ และสำหรับทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็มีการชี้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ติดอันดับต้นๆที่ชาวต่างชาติอยากมาพักผ่อนหลังเกษียณ แต่คนไทยเองกลับไม่มีโอกาสทำแบบนั้นได้เพราะว่าไม่มีเงินออม เนื่องจากโครงสร้างของประเทศไม่เอื้ออำนวย การดูแลพี่น้องประชาชนจึงต้องทำทุกช่วงวัยและรัฐบาลก็ควรลงทุนให้กับคนในประเทศมากกว่านี้ ไม่ใช่ลงทุนแต่กับตึกสนามบินหรือว่าสิ่งก่อสร้างในขณะที่รัฐสวัสดิการผู้สูงอายุไม่ได้หมายถึงผู้สูงวัยเท่านั้น แต่แปลว่าสวัสดิการของทุกคน เพราะว่าเงินที่ให้ผู้สูงอายุก็จะช่วยไปลดภาระคนวัยทำงาน พร้อมกับแนะนำว่าจะดูแลผู้สูงอายุในประเทศได้ก็จะต้องมี สี่ เสาหลัก นั่นก็คือการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามพัน บาท ซึ่งเพียงพอกับค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน และจะต้องมีศูนย์ชราบาลทั่วประเทศให้กับผู้สูงอายุมาอยู่อาศัยทำงาน แล้วก็เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทั่วโลกนะคะ รวมถึงจะต้องมี Universal Design หรือการออกแบบเมืองสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กชราป่วยหรือพิการก็ต้องสามารถเดินทางในเมืองได้ด้วยตัวคนเดียว และนี่จะเป็นโอกาสกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศด้วยรวมถึงรัฐและเอกชนก็จะต้องให้โอกาสและมีการจ้างงานผู้สูงวัยด้วย ซึ่งเสาหลักเหล่านี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนขาเก้าอี้ ตอนนี้เรากำลังผลักดันให้มีเก้าอี้ขาแรกแล้ว นั่นก็คือในเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งเปรียบเสมือนการติดกระดุมเม็ดแรก แต่จะมั่นคงได้ก็จะต้องครบทั้งสี่ขา หากทำได้สวัสดิการผู้สูงอายุก็จะยั่งยืนในอนาคตแน่นอน พร้อมกับย้ำว่าเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาทถ้วนหน้าสามารถเป็นจริงได้นะคะ และนี่ก็เป็นข้อเสนอแนะจากทางพรรคก้าวไกลที่มีการจัดสัมมนาเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการผู้สูงอายุสู่อนาคตที่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็มาดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่าจะทำได้จริงตามที่ทางสสพรรคก้าวไกลกำลังเรียกร้องให้กับพวกเรากลุ่มผู้สูงอายุหรือเปล่านะคะ และสำหรับในคลิปนี้น้อยก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ